มองจากรูปร่างหน้าตาภายนอก ภรรยาของนายวิโก้ก็เหมือนกับคนไทยเชื้อสายจีน ต่อเมื่อพูดด้วยนั่นแหละจึงจะรู้ว่าไม่ใช่ ทั้งนี้เพราะหล่อนพูดไทยไม่เป็น ท่านพระครูยาวลูกศิษย์ว่า อ้าว นี่วิโก้มีแฟนเป็นคนไทยหรอกหรือ หน้าตาเหมือนสาวในตลาดสิงห์บุรีเลย หนุ่มต่างแดนหัวเราะเบาๆ ขณะที่ภรรยาทำหน้าเหรอด้วยไม่เข้าใจ ครั้นสามีแปลเป็นภาษาอังกฤษให้ฟัง จึงยิ้มออกและตอบเป็นภาษาจีนกลาง ด้วยคิดว่าท่านพระครูคงเข้าใจ หากก็ผิดพลาด เพราะนอกจากท่านจะไม่เข้าใจแล้ว สามีของหล่อนก็ไม่เข้าใจเช่นกัน เขาพูดว่ายังไงนะวิโก้ อาจารย์ถามลูกศิษย์ ผมก็ไม่ทราบครับ เพราะไม่เคยเรียนภาษาจีน หนุ่มใหญ่ตอบ แล้วจึงถามภรรยาด้วยภาษาอังกฤษ หญิงสาวตอบด้วยภาษาเดียวกัน เพื่อให้สามีแปลให้ท่านพระครูฟัง เธอบอกว่าหลวงพ่อจะคิดว่าเธอเป็นคนสิงห์บุรีก็ได้ครับ จะได้ฝากตัวเป็นลูกหลาน เธออยากมาเรียนวิปัสสนากรรมฐานกับหลวงพ่อครับ ท่านพระครูรู้สึกพอใจในไหวพริบของศิษย์สะใภ้ แล้วการสนทนาก็เริ่มขึ้น โดยมีนายวิโก้เป็นล่าม หนูอยู่ถึงประเทศฟิลิปปินส์ แล้วทำไมถึงมาเจอกับวิโก้ได้ล่ะ วิโก้เขาอยู่ประเทศนอร์เวย์ไม่ใช่หรือ เราพบกันที่มหาวิทยาลัยโคเปนเฮเกน ประเทศเดนมาร์กค่ะ หนูไปสอนภาษาจีนที่นั่น ส่วนคุณวิโก้เข้าไปสอนภาษาไทย แล้วหนูเคยคิดมาก่อนไหมว่าจะมาพบเนื้อคู่ในต่างแดน ท่านถามยิ้มยิ้ม ไม่เคยคิดค่ะ หนูเป็นลูกกำพร้า แล้วก็พิการมาแต่กำเนิด หนูเป็นโรคโปลิโอที่ขาค่ะ ไม่คิดว่าจะมีใครมารักคนพิการ แถมยังเป็นกำพร้า ตอบเสียงเศร้า แต่วิโก้เขารู้ล่วงหน้านะ ว่าหนูเป็นเนื้อคู่ของเขา จริงไหมวิโก้ คนถูกถามยิ้มน้อยๆ ก่อนตอบว่า จริงครับ เพราะอย่างนี้แหละค่ะ ที่ทำให้หนูอยากมาปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน หนูนับถือคริสต์จะปฏิบัติได้ไหมคะ ได้สิหนู จะเป็นคริสต์หรืออิสลามก็ปฏิบัติได้ทั้งนั้น ธรรมะเป็นของกลางที่มีอยู่ในธรรมชาติ ไม่มีใครเป็นเจ้าของ พระพุทธองค์ทรงค้นพบธรรมะ และทรงนำมาสั่งสอนแก่ชาวโลก โดยไม่เลือกชาติ ชั้น วรรณะ หรือศาสนา ถ้าเช่นนั้น หนูขอเริ่มวันนี้เลยนะคะ คิมมีคนช่วยเลี้ยงแล้ว เด็กฝาแฝดเขาช่วยค่ะ หล่อนหมายถึงบุตรชายวัยสองเดือน เจ้าแดงกับเจ้าขาวนะหรือ คงชอบใจละสิ มีตุ๊กตาฝรั่งมาให้เล่นถึงที่วัด ค่ะ เล่นกันเพลินเลย หนูจะได้มีเวลาปฏิบัติ ส่วนคุณวิโก้ เขาจะมาหาข้อมูลทำวิจัย เรื่องการระลึกชาติ โชคดีที่มาพบดอกเตอร์กฤษ รู้สึกว่าเราสองคนโชคดีเหลือเกินค่ะ เดี๋ยวจะมีเรื่องของแม่สะอิ่งอีกคนหนึ่ง หลวงพ่อให้ชื่อว่า หญิงสองร่าง นางสองชาติ แล้วจะพาไปหาข้อมูลที่อำเภอท่าตะโก หลวงพ่อเคยไปมาแล้ว เดินตัดทุ่งไปเป็นวันเลย หนูคงไม่ต้องไป อยู่กับลูกที่นี่แหละ ให้วิโก้ไปกับหลวงพ่อสองคน ค่ะ หนูจะปฏิบัติอยู่ทางนี้ มีอะไรไม่เข้าใจ ก็จะถามแม่ชี โดยให้ด็อกเตอร์กฤษช่วยเป็นล่ามให้ ดีแล้วล่ะหนู ประเดี๋ยวขึ้นกรรมฐานเสร็จ ก็ไปปฏิบัติรวมกับคนอื่นๆบนศาลานะ ให้แม่ชีสอนเดินจงกรม ตอนนี้ด็อกเตอร์กฤษก็ปฏิบัติอยู่ที่ศาลาโน่น หลวงพ่อกำลังจะไปที่นั่นเหมือนกัน แล้ววิโก้ล่ะ จะไปปฏิบัติที่ศาลาไหม ประโยคสุดท้ายท่านถามคนทำหน้าที่เป็นล่าม ผมจะเข้าไปปฏิบัติในโบสถ์ครับ สมัยบวชอยู่ที่นี่ ผมปฏิบัติในโบสถ์ทุกวัน แต่ตอนนี้โบสถ์หลังเก่าไม่มีแล้วนะครับ เป็นหลังใหม่แล้ว ทำไมหลวงพ่อรื้อเสียล่ะครับ ไม่รื้อได้ยังไงล่ะ ก็เขาพังลงมา หลวงพ่อก็เลยต้องสร้างใหม่ ดีนะ ที่ไม่พังตอนที่วิโก้เข้าไปปฏิบัติในนั้น นึกแล้วยังเสียวแทน เป็นโบสถ์เก่าแก่มาก สร้างตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์ หรือครับ ผมไม่ทราบเป็นยังไง รู้สึกใจผูกพันกับโบสถ์หลังเก่ามาก ราวกับว่าเคยมีอะไรเกี่ยวข้องกันมา คำพูดของหนุ่มต่างแดนทำให้ท่านพระครูนึกเอะใจ จึงจ้องหน้าเขาพร้อมกำหนดเห็นหนอในใจ พลันก็รู้ว่าฝรั่งชาติฮอลันดาที่ทูลขอพระราชทานพระพุทธรูปนาคปรก จากสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเพื่อนำมาประดิษฐานไว้ในโบสถ์นั้น บัดนี้ก็คือนายวิโก้บลาวที่นั่งอยู่เบื้องหน้าท่านนี่เอง เรื่องของกรรมช่างน่าอัศจรรย์นัก บุรุษนี้เคยสร้างกรรมดีไว้กับพระพุทธศาสนา เขาจึงได้มาพบของดีณที่แห่งนี้ ตอนรื้อโบสถ์หลวงพ่อได้พบอะไรหลายอย่าง โดยเฉพาะหลักฐานที่แสดงว่าโบสถ์หลังนี้สร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช โดยพ่อค้าสองคน ที่มาจากเมืองจีน ชื่อกิมเหลียงกับกิมจือ เขามีเพื่อนเป็นฝรั่งชาติฮอลันดา ซึ่งมาทำการค้าขายกับสมเด็จพระนารายณ์ เมื่อเขาสร้างโบสถ์เสร็จก็อยากได้พระพุทธรูปนาคปรกมาประดิษฐานไว้ในโบสถ์ จึงขอให้เพื่อนที่เป็นฝรั่งชาติฮอลันดา ไปทูลขอพระราชทาน จากสมเด็จพระนารายณ์ ซึ่งพระองค์ก็ได้พระราชทานมาสององค์ ขณะที่ท่านพระครูเล่านายวิโก้นั่งฟังด้วยอาการสงบเขาเคยเห็นพระพุทธรูปสององค์นั้นและเกิดอาการปิติอย่างประหลาดทุกครั้งที่กราบ วันนี้เขาจะต้องพยายามพิสูจน์ให้ได้ว่า ด้วยเหตุผลกลใดจึงเป็นเช่นนั้น ให้กรรมฐานภรรยานายวิโก้แล้วท่านพระครูจึงเดินนำสองสามีภรรยาไปยังศาลานายวิโก้ส่งภรรยาและทักทายญาติโยมที่เคยรู้จัก จากนั้นจึงปลีกตัวไปปฏิบัติแต่เพียงลำพังในโบสถ์ กราบพระประธานในโบสถ์แล้วจึงกราบพระพุทธรูปนาคปรกสององค์นั้น และเกิดปิติอย่างประหลาดเหมือนเช่นทุกครั้ง เขาตั้งใจจะปฏิบัติสองชั่วโมง โดยเดินจงกรมหนึ่งชั่วโมงนั่งภาวนาอีกหนึ่งชั่วโมงจากนั้นก็จะแผ่เมตตาให้ตัวเอง ให้สรรพสัตว์และอุทิศส่วนกุศลตามลำดับ ชายหนุ่มเริ่มต้นเดินจงกรมอย่างตั้งอกตั้งใจ กระทั่งเวลาผ่านไปหนึ่งชั่วโมงจึงกำหนดนั่ง จิตที่ฝึกดีแล้วย่อมทำให้สมาธิตั้งมั่นได้เร็ว เพียงสิบห้านาทีให้หลัง จิตของบุรุษต่างแดนก็ตั้งมั่นเป็นเอกัคคตารมณ์สงบซึ้งเป็นฌานจิต ถอนจิตออกจากองค์ฌานแล้วอาศัยภาวะแห่งความสงบนั้น พิจารณาหาเหตุผลที่ตนสงสัย พลันภาพเหตุการณ์ในอดีตชาติก็มาปรากฏในมโนทวาร เขานั่งดูภาพยนตร์แห่งภพชาติที่ตัวเขาเป็นผู้แสดง ตั้งแต่ต้นจนจบ ความรู้สึกหลายๆอย่างประดังเข้ามา ทั้งปิติในบุญกุศลที่ตนสร้าง ทั้งสังเวชใจในการที่ต้องมาเวียนว่ายอยู่ในสงสารสาคร อยู่นานแสนนานกว่าจะได้มาพบของดีในเมืองไทย เวลาหนึ่งชั่วโมงผ่านไปอย่างรวดเร็ว และภาพยนตร์แห่งภพชาติก็จบลงโดยที่ผู้แสดง ล่วงรู้ว่าเขาจะต้องแสดงต่ออีกไม่เกินเจ็ดชาติแล้วมันก็จบลงอย่างสมบูรณ์ หากไม่ได้มาเมืองไทยเขาคงไม่ได้พบของดีที่ว่านี้ ชายหนุ่มตั้งจิตแผ่เมตตาให้ตัวเองให้สรรพสัตว์แล้วจึงอุทิศส่วนกุศลเป็นลำดับสุดท้าย ไม่ลืมที่จะอุทิศให้กับกิมเหลียงและกิมจือผู้เป็นสหายเมื่อชาติก่อน ซึ่งบัดนี้คนทั้งสองกำลังเสวยสุขอยู่ในเทวโลก ด้วยกุศลที่เคยสร้างโบสถ์ไว้ให้กับพระศาสนา ท่านพระครูเดินกลับมาที่กุฏิด้วยรู้ว่านายวิโก้ต้องมารายงานในสิ่งที่เขารู้ หนุ่มต่างแดนเดินจากโบสถ์ไปยังศาลาครั้นไม่พบผู้เป็นอาจารย์จึงเดินไปที่กุฏิเห็นท่านนั่งอยู่ที่อาสนะจึงตรงเข้าไปกราบ น้ำตาแห่งปิติไหลรินลงอาบแก้ม หลวงพ่อครับ ผมคือฝรั่งชาติฮอลันดาคนนั้น หลวงพ่อรู้แล้ว แต่ที่ไม่บอกเพราะต้องการให้วิโก้รู้ด้วยตัวเองจะได้ซึ้งใจ ครับ ผมซึ้งใจเหลือเกินขณะเดียวกันก็สลดใจด้วยที่ชาตินั้นผมมาเมืองไทยก็เพื่อจะชักชวนสมเด็จพระนารายณ์ให้เข้ารีต ซึ่งโชคดีเหลือเกินที่ทำไม่สำเร็จ การที่ผมได้มาเป็นพุทธในชาตินี้เพราะกรรมดีที่ได้กระทำไว้กับพระพุทธศาสนา น่าอัศจรรย์เหลือเกินเรื่องของกรรมนี่สลับซับซ้อนจังเลยนะครับ เขาควักผ้าเช็ดหน้าออกมาซับน้ำตาจนมันแห้งเหือดหายไป ถูกแล้ว บุคคลที่จะเข้าใจเรื่องกรรมได้อย่างถ่องแท้ ก็มีแต่พระพุทธองค์เท่านั้น ด้วยเหตุนี้ จึงทรงจัดกรรมเข้าไว้ในอจินไตย หมายถึงเรื่องที่บุคคลไม่ควรคิด ครับ เพราะถ้าบุคคลคิดจะเป็นผู้มีส่วนแห่งความบ้า เดือดร้อน ชายหนุ่มกล่าวอ้างข้อความในคัมภีร์ที่ได้ศึกษามาก่อนบวช ทีนี้วิกโก้ก็เข้าใจแล้วใช่ไหมว่าทำไมถึงต้องมาแต่งงานกับภรรยาคนนี้ ทำไมถึงไม่ได้แต่งงานกับนางสาวราตรี เข้าใจแล้วครับ เพราะลิลลี่กับผมเคยเกื้อกูลกันมาแต่ชาติปางก่อน ชาตินี้จึงต้องมาพบกันอีก และจะเป็นชาติสุดท้ายที่เราจะได้พบกัน ชาติต่อๆไปผมไม่ขอมีครอบครัว จะขอประพฤติพรหมจรรย์ทุกภพชาติ จนกว่าจะเข้าถึงความหลุดพ้น ซึ่งผมมั่นใจว่าจะไม่เกินเจ็ดชาติ ชายหนุ่มตั้งปณิธานแน่วแน่ ดีแล้วที่คิดอย่างนี้ และหลวงพ่อก็มั่นใจว่าวิกโก้สามารถทำได้อย่างที่คิด เพราะวิกโก้ได้ดวงตาเห็นธรรมแล้ว ครับ เพราะผมได้มาพบกัลยาณมิตร เช่นหลวงพ่อ หากหลวงพ่อไม่เมตตา ไหนเลย ผมจะได้เป็นดังเช่นที่เป็นอยู่ ชายหนุ่มพูดอย่างสำนึกในพระคุณของผู้เป็นอุปัชฌายาจารย์ เพราะบารมีที่วิกโก้สั่งสมมานั่นต่างหาก เรื่องของกรรม ใครทำ ใครได้ ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่ว แต่บารมีเป็นเรื่องของกรรมดีเท่านั้น และไม่ใช่เรื่องที่จะทำกันได้ง่ายๆ วิกโก้โชคดีที่มาได้ของดีในเมืองไทย คนไทยที่เขาอยู่กับพระพุทธศาสนา มาตั้งแต่เกิด ก็ยังมีอีกมากที่ไม่รู้จักของดี เพราะเขาไม่ได้สั่งสมบารมีมา คนอย่างวิกโก้ใช่จะหาได้ง่ายๆหรอกนะ หนึ่งในล้านก็ว่าได้ ท่านพระครูพูดอย่างชื่นชม หลวงพ่อครับแล้วลิลลี่ภรรยาผมเขาจะได้ของดีอย่างที่ผมได้หรือเปล่าครับ ชายหนุ่มยังห่วงภรรยา ตอนนี้เขาก็ได้มาพบของดีแล้วส่วนจะได้อย่างที่วิโก้ได้หรือไม่นั้น ก็ขึ้นอยู่กับความเพียรพยายามของเขา ในชาตินี้ และบารมีที่เคยสั่งสมมาแต่ชาติปางก่อน เรื่องอย่างนี้ หลวงพ่อตอบไม่ได้ มีแต่พระพุทธเจ้าเท่านั้นที่ทรงตอบได้เพราะทรงบรรลุจุตูปปาตญาณ ทรงเห็นกรรมของสัตว์ทั้งหลายทั้งที่เป็นมาแล้วในอดีตและที่จะเป็นต่อไปในอนาคต ดังที่ตรัสไว้ว่า กัมมุนาวัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม พระองค์ทรงบำเพ็ญบารมี มาถึงสี่อสงไขยกำไรแสนกัป จึงมีพระญาณอย่างรู้กรรมของสัตว์โลกทั้งหลาย แล้วการสนทนาก็ถูกขัดจังหวะด้วยเด็กหนุ่มรูปร่างผอมเกร็งเนื้อตัวสกปรกผมเผ้ายาวรุงรังเสื้อผ้าที่สวมใส่ขาดวิ่นดูจากสารรูปภายนอกทำให้คิดว่าเขาคือขอทาน เขานั่งลงกราบท่านพระครูสามครั้งแล้วจึงเอ่ยวาจา ท่านคือพระเจริญบุตรชายของทิดพองใช่ไหมครับ ท่านพระครูรู้สึกแปลกใจที่เขาเรียกโยมพ่อของท่านว่าทิด หนูมีธุระอะไรกับอาตมาหรือ มาจากไหนล่ะ ผมมาจากอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมาครับ บ้านอยู่ที่นั่นหรือ ครับผมเกิดที่นั่นที่ผมมาพบท่านก็เพื่อจะเล่าอะไรบางอย่างให้ท่านฟังถ้าท่านไม่เชื่อจะไปถามโยมพ่อของท่านดูก็ได้ ท่านฟังผมเล่าให้จบก่อนนะครับ ตกลง หนูเล่าไปได้เลยอาตมากำลังฟังอยู่ เมื่อได้รับอนุญาตจากท่านเจ้าของกุฏิเด็กหนุ่มจึงเล่าว่า ผมคือนายบุญช่วยเพื่อนทิดพองเมื่อชาติที่แล้วและได้ตายไปเมื่อสิบห้าปีก่อน เศรษฐีบุญช่วยที่บ้านอยู่อ่างทองใช่ไหม ท่านพระครูจำเรื่องราวของนายบุญช่วยได้ที่นางจำแลงพี่สาวของเขาแอบตั้งฉายาให้ว่าเศรษฐีขี้เหนียว ถูกแล้วครับไม่น่าเป็นไปได้นะครับท่านที่เศรษฐีจะไปเกิดเป็นยาจก ทั้งนี้เพราะผมไม่เชื่อเรื่องบุญทานตอนมีชีวิตอยู่ผมไม่เคยทำบุญทำทานเลยนอกจากนี้ผมยังสอนลูกๆไว้ว่าถ้าขอทานเข้ามาในบ้านให้ไล่ออกไปถ้าไม่ยอมออกก็ให้ใช้ไม้ตี ท่านพระครูเชื่อว่าเด็กหนุ่มผู้นี้คือนายบุญช่วยกลับชาติมาเกิดจริงๆ จึงพูดกับลูกศิษย์ว่า วิกโก้ได้ข้อมูลเพิ่มอีกแล้ว ฟังให้ดีนะ แล้วก็บันทึกไว้เป็นหลักฐานด้วย ครับ ผมจะขออนุญาตไปนำเทปบันทึกเสียงมาอัดไว้นะครับ เดี๋ยวหนูค่อยเล่าต่อนะ ขอน้าไปเอาเทปมาก่อน เขาบอกเด็กหนุ่มแล้วจึงลุกออกไปยังกุฏิที่พัก ประเดี๋ยวหนึ่งจึงถือเครื่องบันทึกเสียงเข้ามา เอาละหนูเล่าต่อได้แล้ว ท่านพระครูบอกเพื่อนในอดีตชาติของบิดา ครับ ผมสอนลูกไว้อย่างนั้น และลูกก็เชื่อฟังผมทุกคน พอขอทานเข้ามาในบ้าน ก็กรูกันเข้าไปไล่ ใครไม่ยอมไปก็ใช้ไม้ตี จนพวกเขาทนไม่ไหว ต้องพากันออกไป ผมไม่นึกไม่ฝันว่ากรรมนั้นจะกลับมาสนองผมในชาตินี้ ไม่นึกเลยจริงๆ เกิดอะไรขึ้นหรือ แล้วหนูระลึกชาติได้ตอนไหน ตอนผมเข้าไปในบ้านแล้วถูกพวกลูกๆไล่ตี คือหลังจากผมตายไป ก็ได้ไปเกิดเป็นลูกขอทานที่อำเภอห้วยแถลง ตอนนั้นผมก็ยังระลึกชาติไม่ได้ พ่อแม่ผมก็หอบหิ้วผมไปขอทานตามที่ต่างๆ ผมก็เลยกลายเป็นขอทานมาตั้งแต่เกิด พออายุได้เจ็ดแปดขวบ พ่อแม่ก็ให้แยกไปขอทานเลี้ยงตัวเอง แล้วผมก็ไม่ได้เจอกับพ่อแม่อีก ผมก็เที่ยวขอทานเขาเรื่อยมา กระทั่งอายุสิบสี่ วันหนึ่งก็มาถึงจังหวัดอ่างทอง ครั้นเห็นบ้านตัวเองก็จำได้ จึงเข้าไป แต่ก็ถูกลูกๆไล่ออกมา แม้พวกเขาจะโตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันแล้ว ก็ยังทำตามที่ผมสอนไว้ เมื่อสิบห้าปีก่อน ผมก็พยายามจะบอกเขาว่า ผมเคยเป็นพ่อของเขาเมื่อชาติที่แล้ว เขาก็ไม่เชื่อ บังเอิญก่อนตาย ผมได้ฝังสมบัติไว้ข้างวัดจำนวนหนึ่ง เพราะคิดว่าเกิดผมแก่แล้ว ลูกๆไม่เลี้ยงดู ก็จะไปขุดสมบัติที่ฝังไว้มาขายกิน ผมก็เลยบอกลูกๆว่าจะพาไปขุดสมบัติที่ผมฝังไว้ข้างวัด ตอนแรกพวกเขาไม่เชื่อ แต่ลูกชายคนโตพูดขึ้นว่า ลองดูก็ได้ถ้าไม่เจอมึงถูกเตะแน่ ผมก็ใจไม่ดี เกิดใครแอบมาขุดไปเสียก่อน ผมคงถูกลูกชายเตะแน่ แต่ในเมื่อผมต้องการให้พวกเขายอมรับว่าผมเป็นพ่อ ก็เลยต้องพาไป โชคดีที่ขุดแล้วเจอ ผมฝังทองไว้ห้าบาท เป็นสายสร้อยหนักสองบาทสองเส้น หนักหนึ่งบาทหนึ่งเส้น ผมคิดว่าลูกๆเขาคงจะยอมรับว่าผมเป็นพ่อ และยอมให้อยู่กับเขา จะได้เลิกเป็นขอทานเสียที แต่ก็ผิดคาดครับ เด็กหนุ่มหยุดเล่าและเริ่มร้องไห้ น้ำตาแห่งความรันทดไหลรินลงมาอาบแก้ม ท่านพระครูปล่อยให้เขาร้องจนพอใจ แล้วจึงถามขึ้น พวกเขาไม่ยอมรับว่าหนูเป็นพ่อใช่ไหม ครับ พอขุดได้สมบัติ ลูกชายคนโตก็พูดกับผมว่า มึงพากูมาขุดสมบัติของพ่อกู กูก็จะให้ส่วนแบ่งมึง เอ้านี่ มึงเอาทองไปบาทหนึ่ง ที่เหลือเป็นของกู เขาส่งสายสร้อยหนักหนึ่งบาทให้ผม แล้วพากันขับไล่สายส่ง บอกว่าเรื่องอะไรจะเอาเด็กขอทานมาเป็นพ่อ พ่อเขาเป็นเศรษฐี ไม่ใช่ขอทาน เพราะอย่างนี้แหละครับ ผมจึงดั้นด้นมาหาท่าน เพื่อจะเล่าให้ท่านฟังไว้เป็นอุทาหรณ์ ผมเชื่อแล้วครับว่าบุญทานมีจริง และผมก็ขอถวายทองหนักหนึ่งบาทแก่ท่าน เอาเก็บไว้เถอะ จะมาถวายอาตมาทำไมล่ะ ผมอยากได้บุญครับ ชาติหน้า ผมจะได้ไม่ต้องเกิดมาเป็นขอทานอีก ขอให้ผมได้ทำบุญสักครั้งในชีวิตเถอะครับ แล้วหนูจะไปไหนล่ะ อยู่ด้วยกันที่นี่ไม่ดีหรือ จะเป็นลูกศิษย์ให้อาตมาได้ใช้สอย หรือจะบวชเณรก็ได้ จะเอาอย่างไหน ไม่เอาทั้งสองอย่างครับ ขอพระคุณ ผมขอใช้กรรมให้หมด ผมรู้ว่าชีวิตของผมเหลือน้อยเต็มที ออกจากนี่ผมก็จะไปหาขอทานที่พระพุทธบาท จะอยู่และตายที่นั่น ชาติหน้าจะไม่ขอเกิดมาเป็นขอทานอีก ท่านรับไว้เถิดครับ ผมจะขอลา ฝากความคิดถึงไปยังทิดพองด้วย เขาถวายสร้อยคอหนักหนึ่งบาทนั้น ซึ่งท่านพระครูจำใจต้องรับ ด้วยรู้ว่าอีกไม่นาน เขาก็จะต้องจากโลกนี้ไป เขาจะไปตายที่พระพุทธบาท ดังที่พูดไว้ผมโชคดีจังเลยนะครับหลวงพ่อ มาสองวันได้สองเรื่องแล้ว พรุ่งนี้เราไปท่าตะโกกันนะครับ นายวิโก้พูดขึ้นหลังจากเด็กหนุ่มลาท่านพระครูไปแล้ว แม้ท่านจะให้เขาอยู่กินข้าวก่อน เขาก็ไม่ยอม ตกลงน่าเสียดายที่แม่สะอิ่งแกตายไปแล้ว แต่ตาปุ่นกับเมียใหม่ยังอยู่ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปแกด้วยนะ ครับ มีทั้งเสียงทั้งภาพถ่ายแบบนี้ ทำให้การวิจัยของผมน่าเชื่อถือมากขึ้น ที่สำคัญคือมีหลวงพ่อเป็นที่ปรึกษา หลวงพ่อช่างเมตตาผมเหลือเกิน ชายหนุ่มกล่าวด้วยสำนึกในบุญคุณของท่านพระครูผู้เป็นอุปัชฌายาจารย์ตน